จตุพรซัดทักษิณป่วยทิพย์นะครับสุมหัวปล้นยุติธรรมจี้พรรคส้มขยี้ให้จริงไม่ใช่โฉบเฉี่ยวไปมาอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเรื่องของคุณทักษิณนะครับที่วันนี้กรรมาธิการความมั่นคงได้ออกมานะครับเรียกแต่ละหน่วยงานเข้ามาชี้แจงแล้วก็มีข้อมูลอะไรออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ 9 พฤศจิกายน 257 นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ย Facebook ไลฟ์ตำหนิโรงพยาบาลตำรวจและเรือนจำพิเศษกรุงเทพรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามปกปิดบิดเบือนข้อเท็จจริงอาการป่วยวิกฤตพักรักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตรเท่ากับปล้นความยุติธรรมไปจากมาตรฐานความเท่าเทียมของมนุษย์ในสังคมไทยคุณคิดว่าปล้นความยุติธรรมไปได้แล้วนะครับมันจะจบลงหรือนะครับยังเหลืออีกหลากหลายคุณจะเจอของหนักกว่านี้อีกนะจะบอกให้และเท่ากับว่าเปิดประตูให้อำนาจนอกเหนือระบบอีกรอบหนึ่งซึ่งเขารออยู่แล้ว